บรรดาสตรีที่อัลลอฮฺให้เกียรติ 1. ซีตีฮาวา ภรรยาของนบีอาดัม เธออยู่อย่างโดดเดี่ยว 2. ซีตีมันยัม แม่ของนบีอีซา เธออยู่อย่างซอบัตอดทน 3. ซีตีอาซียะห์ภรรยาของฟิรอูน เธออยู่อย่างตออัตเชื่อฟัง 4. ซีตีฟาตีมะห์ภรรยาท่านอาลี เธออยู่อย่างมีมารยาทและอดทน 5. ซีตีอาอิชะห์ภรรยานบีมูฮัมหมัด เธออยู่อย่างประหยัดและมีความรู้ 6. ซีตีคอดียะห์ภรรยานบีมูฮัมหมัด เธออยู่อย่างเสียสละ สิ่งที่ผู้หญิงควรรักษาไว้ 1. รักษาเรือนกาย อย่าให้ชายอื่นเชยชม นอกจากสามีของนาง 2. รักษาเรือนใจให้สะอาด ให้สามีพอใจ 3. รักษาที่นอนให้สะอาด ปัดกวาดที่นอนให้เรียบร้อย ให้สามีพอใจ น้ำที่ต้องรักษา 1. น้ำคำ ใช้คำพูดที่ไพเราะกับสามี 2. น้ำเสียง อย่าให้เสียงรำคาญผู้อื่น 3. น้ำมือฝีมือ ในการปรุงอาหารให้สะอาด มีเสน่ห์ปลายจวัก 4. น้ำใจให้เป็นคนที่มีน้ำใจ เนื้อหาบทความวีรวัฒน์วามหมัด อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าเราจะนำสิ่งที่ได้ฟัง มาพัฒนาปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้น อินชาอัลลอฮ์